สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ ข้อความของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณเขาอยากบอกอะไรคุณในค่ำคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวม คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้นะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณข้อความของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจคุณ เขาอยากบอกอะไรคุณในค่ำคืนนี้ขอเช็คพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่พลังงานไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ Three of Swords เป็นพลังงานไพ่ความผิดหวังความเสียใจ ความเจ็บปวดกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่ทุ่มเทเป็นฝ่ายเราที่ห่วงใยหรือการที่เขาดึงมือที่สามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เป็นพลังงานไพ่ความเจ็บปวดกับสิ่งที่เราได้รับกับความรู้สึก กับสิ่งที่เราดูแลเขาห่วงใยเขาแต่เขาเป็นฝ่ายที่ถอยห่างเป็นฝ่ายที่เดินจากลาในวันนั้นหรือมีคนที่กำลังเสียใจ มีคนที่กำลังเจ็บปวด กับสิ่งที่เขาเคยทำผิดไว้กับคุณอยากกลับมาขอโอกาสหรือการกลับมาขอโทษ กับสิ่งที่เขาเคยทำผิดไปมีพลังงานไพ่ Four of Swords เป็นพลังงานไพ่ความนิ่งความเงียบหรือต่างฝ่ายต่างนิ่ง หรือต่างฝ่ายต่างเงียบ หรือการดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่อยากกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือต่างฝ่ายต่างยังคิดถึงต่างฝ่ายต่างยังโหยหามันเหมือนมีกำแพง และความรู้สึกที่กั้นระหว่างคุณกับเขาไว้มันเหมือนกับการที่เรายังไม่ได้ปรับความเข้าใจ เรายังไม่ได้พูดคุย เรายังไม่ได้เคลียร์ใจนะ การพูดการคุยการเคลียร์ใจ การบอกถึงความรู้สึกลึกๆของเรา หรือการที่บอกถึงความรู้สึกลึกๆของเขาคนนั้นว่าเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดและเสียใจมาก ในวันที่ห่างไกล ในวันที่ไม่มีคุณแล้วนะ มีพลังงานไพ่ Knight of Swords เป็นพลังงานไพ่ความเครียดความกดดัน ความคิดเยอะความคิดมาก มีคนที่ตกอยู่ในความคิด มีพลังงานไพ่ความคิดที่วกวน ความคิดที่สับสนของคนคนหนึ่งเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เอาคุณออกจากความคิด เขายังเป็นฝ่ายที่เอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้หลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงเรื่องราวดีๆ ที่เคยมีคุณในวันนั้น มันเหมือนกับการที่เขาอยากกลับมา เป็นคู่คนที่เข้าใจ เป็นคนที่เคลียร์ใจ เป็นคนที่เข้าในถึงหัวอกเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ เป็นพลังงานไพ่ความมั่นใจในตัวคุณเอง ตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่อาจจะเป็นฝ่ายเราที่นิ่งแล้ว เป็นฝ่ายเราที่ไม่ตามเขาเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนเราอาจจะเคยตามเขาก่อน เคยง้อเขาก่อน เคยขอโทษเขาก่อน แต่ตอนนี้มันเหมือนมันเหมือนการเราที่เป็นฝ่ายที่นิ่งไป เป็นฝ่ายเราที่คง ไม่อยากที่จะเจ็บและเสียใจอีกในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่โฟกัสถึงเรื่องความสุขของตัวของเราเองซะมากกว่าในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังแอบมองคุณเปลี่ยนไปคุณไม่เหมือนเดิมคุณดูมีเสน่ห์คุณดูเป็นคนที่มีความสดใสนะมีพลังงานไพ่ Knight of Swords ความร้อนรนความกระวนกระวายความร้อนใจมีคนที่กระวนกระวายมีคนที่ร้อนใจมีคนที่ขาดคุณไม่ได้ในตอนนี้มีคนที่เสียคุณไปไม่ได้ในความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณเป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่าใครคือคนที่รักเขาใครคือคนที่ห่วงใยใครคือคนที่ช่วยเหลือใครคือคนที่สนับสนุนการที่เรามอบใจหรือการที่เรา support ใครใครคนนั้นต้องแคร์ใจใครคนนั้นต้องเห็นคุณค่ากับสิ่งที่เราดูแลและห่วงใยนะครับเป็นพลังงานไพ่ Four of Pentacles ความเงียบความเหงามีพลังงานไพ่การที่ไม่มีคุณแล้วในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังเหงาและเศร้าใจในวันที่หันไปทางไหนก็ไม่ได้เจอคุณไม่ได้เห็นหน้าคุณเขาอยากพบเจอคุณเขาอยากพูดคุยเขาอยากได้ยินเสียงของคุณในเสียงของคุณที่ยังก้องอยู่ในความคิดที่ยังก้องอยู่ในความรู้สึกของเขานะมีพลังงานของไพ่แปดเหรียญนะครับเป็นพลังงานไพ่การกลับมาการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่แสดงถึงความรักออกมาคำพูดกับการกระทำตรงกันความรู้สึกกับคำพูดและหัวใจที่แสดงออกมาออกมาจากความรู้สึกที่แท้จริงนะครับเป็นพลังงานไพ่ Knight of Pentacles เป็นไพ่ของเก้าเหรียญความสดใสความโสดสวยรวยรอในแบบคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงคุณเป็นคนที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเอง หรือตอนนี้คุณอาจจะโฟกัสถึงเรื่องสถานะความสดใสความโสดหรือการที่เราเป็นฝ่ายที่กำลังหาเงินเพื่อสร้างอนาคตในตัวของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ Two of Wands Two of Wands คือพลังงานไพ่การติดต่อการพูดการคุยมีคนที่อยากส่งข้อความติดต่อมาพูดคุยกับคุณเขาอยากรู้ใจคุณอีกครั้งหนึ่งว่าคุณยังเหมือนเดิมหรือเปล่าว่าคุณยังพร้อมให้โอกาสหรือให้อภัยกับคนที่เคยพลาดพลั้งผิดไปกับอดีตที่ผ่านมาหรือเปล่าเป็นไพ่แห่งการที่เราบังคับใจใครไม่ได้ในวันหนึ่งที่หมดรักในวันที่หมดใจเราก็ต้องเป็นฝ่ายที่เลือกที่จะปล่อยไปความรู้สึกมันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังรู้สึกในวันที่เป็นปัจจุบันว่าเขากำลังเสียคนที่สำคัญว่าเขากำลังเสียคนที่ดูแลและห่วงใยและผูกพันกับเขาไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Six of Pentacles การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันมันเหมือนต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือต่างฝ่ายต่างเกื้อกูลต่างฝ่ายต่างเอาใจใส่ต่างฝ่ายต่างดูแลในหัวใจซึ่งกันและกันในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาอยากจะเป็นฝ่ายที่กลับมาง้อขอโทษกับสิ่งที่เขาทำผิดไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ Two of Pentacles เป็นไพ่ของการที่ความไม่แน่นอนหรือเป็นคนที่ใจโลเลคิดในความรู้สึกของเขาอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังชั่งใจในความคิดของเขาว่ากับสิ่งที่เขาทำผิดพลาดกับคุณไปในอดีตที่ผ่านมาคุณยังให้อภัยหรือคุณยังยังให้โอกาสกับเขาหรือเปล่าหรือเป็นฝ่ายเขาที่กำลังตัดใจจากคุณ ยิ่งตัดใจจากคุณเท่าไหร่ความรู้สึกยิ่งทวีคูณยิ่งห่วงใยยิ่งผูกพันยิ่งผูกมัดในความรู้สึกของเขาคนนั้นพลังงานของไพ่ความรู้สึกที่ปลดปล่อยท้องฟ้าแห่งยามสว่างไสวไปข้างหน้าของเราความรู้สึกที่มันกว้างใหญ่เหลือเกินในความรู้สึกที่คนคนหนึ่งอยากกลับมาเรียนรู้อยากกลับมาเริ่มต้นอยากกลับมาพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์นะครับขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะครับ มีไพ่พลังงานไพ่ Page of Swords นะเป็นพลังงานไพ่การแอบมองการแอบสืบการแอบส่องหรือเขากำลังมองรูปถ่ายคุณที่เคยถ่ายร่วมกับเขาหรือเป็นฝ่ายเขาที่แอบสืบส่องในโปรไฟล์ของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่สี่เหรียญนะสี่เหรียญคือการพลังงานไพ่ในวันที่อยู่ด้วยกันในวันที่อยู่ใกล้กับไม่เคยแคร์ในสิ่งเล็กๆหรือในสิ่งดีๆที่เราเคยทำให้ในวันที่อยู่ไกลในวันที่ห่างไกลในวันที่จากลามีคนที่กำลังเสียใจก้มหน้าเศร้าเหมือนกับการที่เขากำลังร้องไห้ไม่ออกน้ำตาตกในอยู่ในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ความคลั่งรักหรือการกลับเข้ามาคราวนี้เขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนอีกแล้วเป็นพลังงานไพ่กิเลสความรักความโลภความโกรธความหลงความพัฒนาการในตอนนี้มีคนที่ขาดคุณไม่ได้มีคนที่ห่วงคุณมากมีคนที่หึงคุณมากหรือในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่หลงไปในอารมณ์และความรู้สึกในอดีตที่ผ่านมามันอาจจะมีการที่หลงไปบ้างผิดไปบ้างพลั้งไปบ้างพลาดไปบ้างแต่กับการที่อย่าพลาดบ่อยกับการที่จะรักใครจะแคร์ใครการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างหัวใจและความรู้สึกที่เราเป็นฝ่ายที่เจ็บเองนะอาจจะเป็นฝ่ายเราที่กำลังเจ็บปวดอยู่เราไม่อยากเสียใจเราไม่อยากผิดหวังกับการกระทำของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่สิ่งดีโอกาสดีโชคดีกลับมาเห็นคุณค่าในวันเวลาที่สายกลับมาเห็นคุณค่าในวันเวลาที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เลือกที่จะเดินคุณเป็นฝ่ายเลือกที่จะปล่อยกับอดีตที่ผ่านมามีพลังงานไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันเป็นไพ่ของความรู้สึกที่มันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลัง ตกตะกอนแห่งความคิดการกลับมาทบทวนการกลับมาไต่ตองการกลับมาเห็นในจิตวิญญาณที่แท้จริงของเขาว่าในจิตลึกๆของเขายังมีความรู้สึกที่มีคุณอยู่ในหัวใจของเขาในวันที่เขาหลุดออกมาจากพลังงานของไพ่เดวิลเนี่ยคือการที่เขาเคยหลงไปในวันหนึ่งที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ใช้อารมณ์หรือการที่พูดไม่ดีกับคุณหรือเป็นฝ่ายเขาที่เคยชนะกับคนที่รักคนที่รักกันคนที่แคร์กันเขาพร้อมปกป้องกับคนที่รักกับคนที่แคร์เขาจะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับคนที่เขารักได้และเขาก็จะไม่ทำร้ายคนที่เขารักนะมีพลังงานไพ่ The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆที่ยังเอาเขาออกจากเขายังเอาคุณออกจากความคิดยังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้หรือยังมีเรื่องราวค้างคาใจ ในตอนนี้ของเขามันเหมือนมีปมและปัญหาที่ยังค้างคาใจของเขาอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่สิบเหรียญนะสิบเหรียญคือการลงหลักการปักฐานการพูดคุยถึงเรื่องอนาคตในวันนั้นอาจจะเป็นฝ่ายคุณที่คุยถึงเรื่องอนาคตสำหรับบางท่านอาจจะมีลูกด้วยกันแล้วสำหรับบางท่านอาจจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือการที่เคยพูดถึงเรื่องอนาคตการที่มีทรัพย์สินเงินทองร่วมกันอยากมีทุกสิ่งทุกๆอย่างร่วมกันนะครับเป็นพลังงานไพ่แปดไม้เท้าการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยการเคลียร์ใจการกลับมาพูดแห่งความจริงว่าเขารักคุณว่าเขาแคร์คุณตอนนี้เขารู้แล้วว่าคุณค่าของหัวใจที่คุณมอบให้เขาในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่หวงในวันนี้เขาก็รู้นะว่ากับสิ่งที่ทำผิดพลาดไปทำพังไปคุณอาจจะไม่เชื่อใจคุณอาจจะไม่เชื่อมั่นแต่ในตอนนี้เขาจะแสดงถึงการกระทำทุกๆอย่างที่ทำให้คุณรู้ว่าเขารักคุณมากแค่ไหนมีพลังงานไพ่เจ็ดดาบการโกหกการพูดไม่จริงคุณอาจจะรู้ถึงคำพูดโกหกคำพูดไม่จริงในวันนั้นที่เขาเคยพูดกับคุณหรือเป็นฝ่ายเขาที่ระแวงกับตัวของเขาเองว่ากับสิ่งที่เขาพูดไปหรือการที่เขาเคยโกหกไม่มีใครที่เชื่อมั่นไม่มีใครที่เชื่อใจไม่มีใครที่ไว้ใจเขาแต่คุณเป็นคนที่เข้าใจในความคิดแต่คุณเป็นคนที่อ่านความรู้สึกคุณเป็นคนที่อ่านจิตใจของเขาได้มีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้ามีไพ่การลังเลการตัดสินใจการรักพี่เสียดายน้องหรือการที่ในตอนนี้มีคนที่กำลัง กำลังเหมือนปิดกั้นตัวของเขาเองหรือการที่เขากำลังมาไต่ตองและคิดชั่งใจว่าความรู้สึกของเขาทำไมมันมีแต่เรื่องคุณมันมีแต่ความรู้สึกที่มีคุณเพราะมีพลังงานไพ่การที่มีใจที่ผูกมัดจิตที่ผูกพันการที่คุณกับเขาเคยผูกมัดในเรื่องจิตและความรู้สึกการที่โหยหาการคิดถึงซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ ในการที่คนคนหนึ่งอยากกลับมาเขารู้แล้วว่าความเจ็บปวดแห่งความภาครักในวันที่ไม่มีคุณมันเป็นเช่นไรนะครับเป็นพลังงานไพ่ในเจ็ดไม้เท้านะการปิดกั้นการบล็อกกันไปการมีกำแพงในตอนนี้มันเหมือนเขาจะกลับเข้ามาอ้อนวอนกลับเข้ามาขอร้องการกลับมาพบเจอแล้วเข้าใจในหัวใจของคนที่รักนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The Hierophant นะมีพลังงานไพ่คำอธิษฐานเป็นพลังงานไพ่การที่อธิษฐานกันไว้หรือคำมั่นคำสัญญามีคนที่อธิษฐานจิตให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาจับมือเคียงข้างในแสงสว่างแห่งความรู้สึกข้างหน้าคุณคือแรงผลักดันให้ชีวิตของเขาก้าวต่อไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hanged Man นะ The Hanged Man เขารู้แล้วว่าความ เจ็บปวดและความทุกข์ความเศร้าการติดแงกเหมือนเขากำลังมีเรื่องราวที่ค้างคาใจในสิ่งที่เขายังค้างคาใจที่ยังไม่ได้ทำเพื่อคุณที่ยังไม่ทำให้คุณ ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำทุกวิถีทางที่ให้คุณเปิดโอกาสและให้คุณให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน ห้าไม้เท้านะ เป็นพลังงานไพ่ปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจ กำลังที่จะเคลียร์ปัญหาในสิ่งที่เขาเคยทำเอาปัญหาคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ Six of Cups คนเก่าๆ คนเดิมๆ คิดถึงสิ่งเก่าๆ คิดถึงสิ่งเดิมๆ หรือเขากำลังอยู่ในสถานที่เก่าๆ สถานที่เดิมๆ ที่เคยมีคุณเป็นคนที่เคยเข้าใจ เป็นคนที่เคยไปด้วย อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังโหยหา เป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงมาก เป็นฝ่ายเขาที่อยากไปหาคุณ เป็นฝ่ายเขาที่อยากพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เป็นฝ่ายเขาที่กำลังอยากพูดคุยในเรื่องความรักความสัมพันธ์ หรือเป็นฝ่ายเขาที่อยากพูดคำว่าเขารักคุณ เขาแคร์คุณมาก เขาจะทำวันพรุ่งนี้หรือวันปัจจุบันให้ดีที่สุดให้สมกับสิ่งที่คุณมอบหัวใจและความรักความสัมพันธ์ให้กับเขาในวันนี้นะ มันเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้สึกผิดรู้สึกสำนึกผิดในสิ่งที่กระทำไว้กับอดีตที่ผ่านมานะครับอขอดูพลังงานไพ่ข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารมาหาคุณในค่ำคืนนี้เขาอยากสื่อสารอะไรมาหาคุณนะครับ มีไพ่พลังงานไพ่ Two of Swords เป็นพลังงานไพ่การที่คนคนหนึ่งที่เคยทำให้คุณเจ็บให้คุณเสียใจ ตอนนี้เขาเป็นฝ่ายที่เจ็บแล้ว เขารู้ว่าความรู้สึกของเขาทำไมมันทั้งเจ็บปวดเหลือเกิน ในวันที่ไม่มีคุณเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ใน Knight of Pentacles นะครับ เป็นพลังงานไพ่เก้าเหรียญนี่คือพลังงานไพ่ความสดใสของคุณ รอยยิ้มของคุณ เสียงหัวเราะของคุณ เขาอยากพบเจอหน้ากับคนที่มี คนที่เข้าใจ คนที่แคร์ใจ คนที่รักเขา คนที่หยิบยื่นสิ่งดีๆในวันนั้น เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ใจตัวเองในวันที่สายไป ในวันที่ห่างไกล ในวันที่ไม่เจออีกแล้ว ในวันนี้เขาอยากพบเจอ เขาอยากพูดคุย เขาอยากเคลียร์ใจนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Six of Pentacles หกเหรียญ คนเก่าๆ เป็นพลังงานไพ่สิ่งที่คนคนหนึ่งกลับเข้ามาชั่งใจความยุติธรรม ความเท่าเทียม การให้ใจในวันนั้นเราอาจเป็นฝ่ายที่ให้ใจกับเขาเติมเต็มร้อย แต่เขาให้กับเรามาเพียงแค่ความรู้สึกน้อยกว่าที่ให้กับเรา ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รักคุณมากในความเติมเต็มในความห่วงใย เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาเติมเต็มในหัวใจที่ขาดหายไปในความรู้สึกของเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน King of Wands ราชาแห่งไฟ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความมุมานะ คนที่มีความคิดคล้ายๆคุณ คนที่มาเหมือนปรับความเข้าใจ ปรับมุมมอง เป็นไพ่แห่งการที่เราจะมองก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆ ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะ มันเหมือนกับการที่ในตอนนี้มีคนที่อยากมองในโลกแห่งความเป็นไปและในโลกแห่งความเป็นจริง ที่มีคุณเป็นคนที่อยู่เคียงข้าง เป็นคนที่อยู่เคียงคู่กับเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่ ใน Four of Wands การลงรักการปักฐานการสร้างอนาคต การที่พูดคุยถึงเรื่องอนาคตคุณคือความมั่นคง คุณคือการที่เขาอยากจะใช้เวลาร่วมกับคุณในทุกๆวัน เขาอยากพบเจอกับคุณในทุกห้วงวันเวลา เขาอยากทำเพื่อคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเอาใจใส่การดูแล การ take care คุณจะสัมผัสถึงความอบอุ่นและความ ห่วงใยที่เขามีให้กับคุณได้นะ มันเหมือนด้วย sense ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณ มันอาจจะเป็นฝ่ายคุณและเขาที่ยังมีใจที่จิตและใจที่ยังผูกมัดที่ยังผูกพันที่มันเหมือนเปลวไฟที่ร้อนรุ่มในหัวอกที่ขาดกันไม่ได้นะ มีพลังงานไพ่กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด วันเวลาเปลี่ยนกาลเวลาเปลี่ยน วันเวลาดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ในการเดินทางของเราและคุณนะ ของเขาและคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่การที่คนคนหนึ่งอยากกลับมาอยู่ในเส้นทางเดิน ในตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เจอแต่มรสุมปัญหาในวันที่ไม่มีคุณเป็นคนที่ให้กำลังใจ เป็นคนที่เข้าใจ เป็นคนที่พร้อมที่จะแก้ไขและก้าวผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีไปด้วยกันนะ การที่รักกัน การที่แคร์กัน ความรักคือการให้ความรักคือความห่วงใยการดูแลและการเติมเต็มให้กับคนที่รักกับคนที่แคร์ Eight of Cups การเริ่มต้น ขอโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาเริ่มต้น สายตาที่อ้อนวอน สายตาที่วิงวอน สายตาที่ขอร้องให้คุณคืนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์นะ มีพลังงานไพ่ใน The Magician นะ นักเล่นแร่แปรธาตุนะ คนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจา คนที่เรียนรู้ได้เร็วได้ไว หรือการริเริ่มหรือการหาโอกาส หรือการกลับมาเรียนรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นได้ใหม่เสมอ สำหรับคนที่ปรับเปลี่ยน สำหรับคนที่แก้ไข สำหรับคนที่รู้ว่าตัวเองผิดในการกระทำ การแก้ไขจะแก้ไขในวันที่เป็นปัจจุบันเสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างอดีตจะหวนกลับคืนไป แก้ไขอะไรไม่ได้ อนาคตที่ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณและเขาการพบเจอกันในวันที่เป็นปัจจุบันการกลับเข้ามาปรับความเข้าใจก้าวไม้เท้า เป็นพลังงานไพ่การที่ในตอนนี้มันเหมือนเขากลับมา แล้วคุณนิ่งไป คุณเฉยไป เขาอยากให้คุณคุยกับเขา เขาอยากให้คุณ เขาอยากให้คุณมีความอบอุ่น เขาอยากให้คุณกลับมาสดใสเหมือนเดิม เหมือนคนที่เคยเข้าใจ เหมือนคนที่เคยทำด้วยกัน เหมือนคนที่เคยเล่าในเรื่องทุกสิ่งทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความฝัน ไม่ว่าจะเป็นความหวัง ไม่ว่าจะเป็นอนาคตร่วมกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ห้าห้าดาบ คนที่มีอีโก้คนที่ฟอร์มเยอะกำลังเจ็บปวดเหมือนเขากำลังปกปิดกับความรู้สึกที่เจ็บปวดและเศร้าและเสียวเสียใจไปให้วันเวลาหรือการเวลาเนิ่นนานสักเพียงใดความรู้สึกมันมีห้วงวันเวลาดีๆที่เขายังลืมคุณไม่ได้นะมีพลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ ดาววีนัสคนที่ เติมเต็มคนที่เหมือนแม่ดูแลลูกห่วงใยทุ่มเทคอยอุปถัมภ์คอยเกื้อกูลคอยเกื้อหนุนนะจัติกชาวตุลลัคนาตุล กฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอคำมั่นคำสัญญาใครผิดคำมั่นคำสัญญา เป็นไพ่ของการที่ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดถึงคำมั่นคำสัญญาว่าจะดูแลกันว่าจะห่วงใยกันว่าเราจะไม่ทิ้งกันในวันที่ทุกข์ในวันที่เศร้าในวันที่เสียใจเป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงคำมั่นคำสัญญาในวันที่เขาลืมไปในตอนนี้เขาคิดถึงคำมั่นคำสัญญานี้อยากกลับมาสัญญาและอยากกลับมาเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับของพลังงานในค่ำคืนนี้นะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตาม กด เป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่าน ในค่ำคืนนี้นะครับ